ฟลุ๊กดิวและเก่งกา
อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาแกล้งเราอ่ะ เขาแกล้งเรา
ก็ไม่เห็นเดี๋ยวมาล่ะ
เดี๋ยวประโยคแรกขอพูดเดี๋ยวขอพูดก่อนได้ไหม
เดี๋ยว
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ประเด็นคือตะกี้มองจากข้างบนแบบอุ้ยพี่คนเยอะมากเลย
แน่นเลย
คนเยอะจังเลย
คนเยอะจังเลยปรากฏว่าอ๋อไม่ใช่หรอกมันแคบ
แล้ว ปรึกษากันหรือยังก่อนจะพูด
เขาเรียกว่าเป็นที่พอดีตัว
ฮะ
เมื่อกี้ชอบช็อตนี้มากเลย
น้องคนนี้นั่งลงไปก็เต็มพอดี
ว่าแล้ว
ไม่ เมื่อกี้ชอบช็อตนี้มากเลยทุกคนเดินผ่านมาแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดขณะที่กรี๊ดไป
ฟังรู้เรื่องเหรอ ประโยคเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
คือแบบกรี๊ดไปด้วยแล้วพูดไปด้วยได้มีความสามารถมาก
นะ
แล้วเขาก็จะรู้เรื่องกันอยู่ประมาณ3คนตรงนี้
ดิวย้ายมายืนข้างนี้ไหม
ทำไมฮะ
เพราะว่าแฟนคลับดิวมองไม่เห็นหน้าดิว
อ๋อ
อ๋อ
ก็ให้ได้เห็นกันทั่วหน้าโอเคป่ะ
ได้
แล้ว
อ่ะ
เฮ้ย
แฟนคลับทางด้านนี้ก็มองไม่เห็นแล้วเพราะโดนมอนิเตอร์บังไปแล้ว
ก็ขยับมาตรงกลางนิดนึงอ่ะ
ฟุกมีป้ายเราด้วยว่ะเพื่อน ขอบคุณครับ
ฟุกดิว อ๋อ
อ้าวเอ๊ะยังไงอ่ะ
ตกลงวันนี้เป็นงานแต่งงานกับฟุกดิวเหรอ
ได้
ก็ดิวฟุกดิว ไงอ่ะ
เพราะเรามาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ้าสีชมพูจ้า
อันเนี้ยเมียน้อย
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
เอาเป็นเมียน้อย
ไม่
เป็นเมียน้อย
ตายแล้ว เก่งที่ไม่นึกเลย รักกันเราสามคนเหรอ
ไม่เป็นไร ไอยอม
เอาล่ะเราพูดคุยกันเล็กน้อยเรียบร้อยยังไม่ได้ทักทายแฟนคลับเลยเดี๋ยวเริ่มจาก
ให้พี่
อยู่ด้วย
หัวแถวก่อนอะทักทายแฟนคลับก่อนเลยครับ
สวัสดีครับฟุ๊กครับผม
เดี๋ยวพูดแค่นี้ก็ถ่ายได้แล้วว่า
ใช่
ดีเนาะ เหนื่อยไหม
โอ้ย
ว้าวไม่ได้เจอกันนาน
เดี๋ยว
โทษนะฮะ
ขออนุญาตแซวได้ไหมฮะ
อยากจบอารมณ์ไม่จบเป็นอย่างนี้แหละจริง
พี่เขากรี๊ดแบบมีจังหวะเลยนะคือฉันกรี๊ดไปฉันก็ถ่ายรูปไปแต่หน้าแกก็แบบ
เอโคมีเอโค เขาไม่ได้เจอกันนานนะ
ไม่เข้าใจเหรอ
อะไร
ไม่เข้าใจเหรอมันปรากฏการปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ
อ๋อคือพอกดไปก็
อย่าให้ฟุกมีสติมากกว่านี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคืน
เหมือนยิงปืนโดนอ่ะ
หรือกล้องมันช็อต
เขาดีใจ นะเห็นคนที่เขารักเงี้ย
ครับ
บ้านแรกบ้านน้องฟลุกนะคะเอาล่ะคนที่สองมั่ง ยัง หายใจกันก่อนหรือยัง
ผมกราบขอโทษแทนคนพวกนี้ ผมขอโทษแทนพวกเขาด้วยนะฮะ ตรงนี้
ยังเขายังไม่ได้สวัสดีเลย
ตกลงว่าฉันยังไม่ได้พูดชื่อเลย
เอาไป เอา ใจเย็นจะต้องอ่ะ
ให้เขาพูดก่อนนะให้เขาพูดก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะฟังกันไม่จบคนเนี้ย
เดี๋ยวพี่นับสัญญาณให้โอเคป่ะ
ครับอ่ะ
จาก 380,000ก่อนเลยแล้วกันนะ
พี่ครับ ไม่ดี 380,000นานเนี่ย
เอาเลย 3 2 1
สวัสดีครับผมเก่งครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงต้องขอโทษแทนด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ น้องก็แรงดีวัยรุ่นแบบนี้แหละ
วัยรุ่น
เนี่ยเขาไล่จากอายุไงก็ไล่กันมา
พี่สงสารแฟนคลับตัวเองอะ
มันเป็นความกดดันนะดิว
ไม่ใช่ไม่กดดันมีแรงจะกรี๊ดหรือเปล่าก็
ไม่
เฮ้ยไม่ต้องห่วงวันนี้แฟนคลับดิวกระจายอยู่และเสียงมันจะเอ็กโคหลายมุมมาก
ไม่รู้ ไม่มันจะเป็นแบบ
ตะกี้เตรียมหายใจเข้าตั้งแต่คนแรกแล้ว
แล้วก็แผ่วปลาย
บ้าแอบเห็นในเฟซบุ๊กก็ไปไหว้พระกันมาแล้วก็มีอยู่
ก็เพราะไหว้พระนี่แหละ
เป็นผมก็ไปนะงานนั้นน่ะ
เป็นกิจกรรมที่เหมาะกับวัย
ใช่
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ทักทายสิ
ปานายละ
สวัสดีครับดิวอรุณพงศ์ครับ
ก็โอเคนะ เขาก็มากันจากหลากหลายมุม
เดี๋ยวแต่ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณ
จะเล่นไอ้พวกนี้ใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
จะบอกว่าชอบสองกลุ่มนี้เหมือนกันนะบางทีที่
เขามีใจ ทำไมอ่ะ
ครับ
เรา
ก็น้องเขาเหนื่อย
ผมก็กำลังจะ
นี่
แล้ว
แซวเหมือนกัน
โดยเฉพาะคนนี้ ดิว
ก็น้องเขาเหนื่อยแล้วแบบว่าเชียร์แบบ cheer up เยอะหลายคน
ตะกี้งงว่าหายใจทางตรงไหนหายใจทางเหงือกหรือเปล่า
เราเชียร์หมอกันไปเรียบร้อยงั้นได้พูดคุยกันหนุ่มนิดหนึ่งวันนี้เป็นการรวมตัวกันแบบว่าไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะที่ครบกัน
ครับ
ครับ
3คนแบบนี้
ใช่
นะฮะอย่างฟุกเองเนี่ยพี่แคทไม่ได้เจอเลยตั้งแต่น้องไปบวช
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ผมเต็มแล้ว
ใช่ครับ
แน่นเลย
แต่ว่าสีจะซีดๆไปนิดนึง
อ่าฮะ
ยังไงงอก อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
สีเขียวสีเขียวสีทอง
ยังครับ ยังครับ
นี่
อยู่แถว
เติมปีกใสๆข้างหลังหน่อยเนี่ยได้เลยนะทำไมอ่ะแมงวันอ่ะเวิร์ก
ทำไมอ่ะเป็นไง ไม่ใช่
อ่า
ก็เธอพูดเงี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนมีศิลปะ
ไม่เกี่ยวนะฮะ
มีกับศิลปะ
มี จินตนาการของตัวเอง
ระหว่างเพ้อฝันกับเป็นจินตนาการมันต่างกันนิดเดียวจริงให้กูพูดคุยดีกว่าว่าในช่วงที่ดูแลผมแบบเนี้ยผมทำสีด้วยมีปัญหาอะไรบ้างไหม
ครับผม มันก็มีครับก็จะมี ก่อนที่จะทำสีเราต้องกัดผมใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีแบบปัญหาเรื่องแบบ
อ่าฮะ กัดเจ็บไหมอ่ะ
หนังศีรษะ
พี่ขอโทษ
เรารู้จักกันมา
เดี๋ยว มุกนี้เล่นบ่อยเล่นบ่อยๆนะ
2 ปี3 ปีแล้วนะ
ครั้งแรกเลยที่กลัวเหมือนกัน
มุกนี้เล่นบ่อยๆ
ขอแบบมีสาระบ้างได้ไหม <laughs> สักนิดนึง
เป็นไงบ้างผมทำสีมันจะแห้งแล้วโดนอากาศเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่แล้วมันก็จะมีแบบว่าหนังศีรษะลอกหรือว่าแพ้อะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบว่า
ลอกด้วย คือโดนเคมี
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ แล้ว
เราก็ต้องแบบว่าเลือกซื้อนะครับผมแบบว่าสินค้าที่มันมาดูแลสุขภาพผมให้มันเยอะกว่า
เยอะกว่าปกติ
ที่แบบใช่ที่เราเคยทำเลยครับ
คืออะไรคืออะไร
ซึ่ง
ซึ่ง ทำไมฮะสินค้าที่เราเลือกก็ต้อง
พูดไปเลยเธอพูดไปเลย
ก็คือ นี่ก่อน
อะไรหนูใช้อะไรหนูใช้เป็นทีม Rejoice and Shoulder หรือ Carol Essence
จริงๆฟุกก็ลองใช้ทุกอันนะแล้วก็ดีหมดทุกอันเลย
ที่เอามาผสมกันหมดแล้วก็ใช้รวมกันเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่
อ๋ออย่างใดอย่างหนึ่ง
เอามาบีบใส่ถังรวมกันแล้วกวนแล้วโปะหัวเลยอย่างเงี้ย
ครับ
คือจริงๆนะพี่แนะนำนะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยโดนแบบเคมีเยอะๆทำหลายๆอย่างมีผมร่วงได้ไหมมีหลุดไหม
ฮะ ยัง
ยังไม่ร่วง
แต่เริ่มบางนิดนึง
พี่แคทครับพี่แคทครับพี่แคทครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
แล้วถ้าผมโดนคีโมล่ะครับ
โอ้โหอันนั้นช่วยยากจริงนะ เดี๋ยวมาที่มาก่อนก็แนะนำเป็น Head and Shoulder ดีกว่า
ใช่
ในสูตร Heritage คือจะป้องกันผมหลุดร่วงด้วยแล้วก็รังแคดูแลหนังศีรษะด้วย
แล้วถ้ามีผมสีขาวๆแบบนี้นี่
ไม่มี มั่นใจยังไม่มี
มั่นใจใส่เพิ่งย้อมมาเมื่อเช้าเก็บไปแล้วจ้า
ไม่มีผมยังไม่มี
อันนี้ก็ต้องใช้ยาสระผมสูตรทำผมสี
ไม่โอ้ยแพนทีนบรีสูตร black นะให้ผมตามธรรมชาติ
เฮ้ยแต่ผมสวยจริงเนี่ย
หอมหอมโย
สุดยอด
หอมโย ไม่ต้องกล้ามันพูด
เยอะกว่าเราอีก
แล้วก็ดูแลผมได้ถึงจะเป็นผู้ชายก็ตามแต่นะคะ